เรื่องเต้นลิงเต้นค้างมิดซีรีเลยติเศร้าโทษ AI ละติเมียคือบอสอันแถซอยผัวที่ฮักแน่ เห็นไหมเงียบทั้งผัวทั้งเมีย เงียบทั้งผัวทั้งเมีย คนไปถ่าย พวกมันเป็นคนไปถ่ายน่ะไม่พูดเลย บ่ออกมาบอกอหย่างจักคำมิแต่อีเลียขา อีเลียขาออกมาบอก เป็นคลิป AI สั่นโว้ยพากันเรียนไล่ลบกันว่าซาน คลิป AI มัน มือเจ้านี่ก็มีคนส่งมาให้เบิง ไปว่า ไปโพสต์ว่าพ่อเขาได้ด้วยเนี่ย บ่กล้า แรกๆก็บ่กล้า ปานไหนก็แซะๆ เดี๋ยวนี้เริ่มจะแซะหนักขึ้นนะ อีปลาเค็มเริ่มจะแซะหนักขึ้นนะทุกวันเนี้ย เริ่มจะแซะหนักขึ้น แซะหนักขึ้นเรื่อยๆ แซะหนักขึ้นเดี๋ยวอีปลาเค็ม แล้วไปแซะเขาโอ้ยตายตาย แซะเขากับบ่เบิงอันคุณภาพชีวิตเจ้าของแน่เนาะ โอ้ย คุณภาพชีวิตเจ้าของมาติโอ้ย มาดามถังแตก แล่นหนีจากสวีเดนย้ายไปไทย โอ้ยดูสำรวจคุณภาพชีวิตตัวเองด้วย เอาแม่จ้องจะสิแซะเขา จ้องแซะเขาวะติ เอ๋ย จ้องแซะเขาว่าสั่น แต่ก็ขำนะ อันพ่ออ่านเบิ่งก็ขำอยู่ได้แม่ด้วย ขำอยู่นะที่ว่าออกมาแซะเรื่องลูกเขาเนี่ย โตไปลูกจะคิดยังไงวะสันโอ้มึงคิดว่าลูกเขาจะคิดว่าพ่อเขาบ่ดีผู้เดียวนั่นบ่ เหรอ คิดว่าโลกโซเชียลเขาจะไม่เห็นข่าวแม่เหรอ แม่เฮ็ดอหย่างจังไดอะโลกโซเชียลเขาสิบ่เห็นติหนู โอ้ยตายตาย เฒ่าแล้วก็จะแม่นเนาะ เฒ่าแล้วก็หาเฮ็ด หาเฮ็ดไปทั่วที่ทั่วแดน เพราะว่าไปไม่ได้ค่ะ ถ้าไปแล้วเดี๋ยวโดนรวบนะคะ <laughs> ไปแล้วเดี๋ยวจะโดนรวบค่ะ ไปไม่ได้ ไปไม่ได้นะคะ กับว่าโดนดอก ก็มีวิธีไปแบบไม่ให้โดนรวบเหมือนกันนะคะ เมื่อกี้เป็นเหมือนกันเม้นไม่ได้ นั่นแหละมันอันอยู่ดีๆกันเม้นมันก็บ่ขึ้นไปเลยแม่ ยังไม่เคยเจอบอสเลยค่ะ อู้ ไปเจอตัวเป็นๆนะแม่นะ บ่แม่นเตรียมตัวเป็นดาราบ่แม่ โอ้ย อย่าเป็นเถาะ ส่ำนี้ก็ยังไปบ่รอดอยู่ สวัสดีค่ะ คุณแม่ ผอ. ทำคดีให้นางมาลีสอบผ่านฮ่องกงเร็วๆ นะคะ รอเบิ่ง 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 ที่ไปไหว้แม่ทำไมไม่ทำความสะอาด งงมาก คนมันสกปรกเป็นสันละ ผอ. เห็นคลิปกินขนมบนเวทีบ่ บ่ แม่บ่ได้เบิ่งอยู่ ผอ. บอสบอกมาดามกอ เลือกทนายหล่อมาจัดการ โอ สาธุ อะไร อีชิคเก้นเหรอ อีชิคเก้นเหรอ เลือกทนายหล่อ โอ สาธุ เจ้าทนายผู้ใดก็เอามาโลด เจ้าโคตรพ่อโคตรแม่ทนายมึงก็เอามาโลด มึงก็ได้ส่ำนั่นแหละ พวกสูก็เสียค่าโง่ซื่อนั่นแหละ พวกมึงก็เสียค่าโง่เฉยๆค่ะ โอ้ย คันมึงเฮ็ดอีหยังคนต่างประเทศได้ คนต่างประเทศเขาจะลอยนวลเลยจ้ะ แม่นบ่ สิลอยนวลอีหยัง แสดงว่านางมาลีไม่ได้ท้องใช่ไหมคะ ผอ. คิดว่า อีพวกเนี้ยมันรวมหัวกัน มันส่งอีสายรุ้งน่ะมาปั่น มาปั่นเรื่องข่าวท้อง อันเนี้ยพอจะพูดให้ฟังนะ ที่ ผอ. จับจุดได้นะ ที่จับจุดได้ คือว่า แม่ เรื่องท้องนะ เอาจริงมันไม่ได้ท้อง มันน่ะส่งอีสายรุ้งน่ะมาปั่นพวกเรา แล้วก็ให้พวกเราเป็นแบบว่าให้อีสายรุ้งอะ ในสิ่งที่อีสาย ข้อมูลที่อีสายรุ้งมันให้เราเนี่ย มันจะมีทั้งจริงและไม่จริงปนกันอยู่ เพราะว่าถ้าจะมาแต่เรื่องไม่จริงทั้งหมดอะ มันก็ไม่น่าเชื่อถือ ถูกต้องไหม มันจะมีทั้งเรื่องจริงและไม่จริง ข่าวปั๊บ มันก็จะแบบรับบทเป็นผู้ถูกกระทำไง รับบทเป็นผู้ถูกกระทำว่าเนี่ย ดูสิ FC ของโน่นนี่นั่นเนี่ย เขาใส่ความฉัน เขาใส่ร้ายฉัน ปัน ผอ.เริ่มหมุน สายรุ้งคือตัวร้ายสายรุ้งคุมเกม มันคิดว่ามันคุมเกมได้ไง ฉันน่ะตามเกมมันฉันรู้อยู่ว่า มันมีอะไรไม่ชอบมาพากล คืออยู่ดีๆอีเนี่ย คือมันบอกว่ามันมีคลิป24คลิปใช่ไหมอีสายรุ้งน่ะ พอได้ว่า งั้นกูขอดูคลิปพุ่มไม้หน่อยมึงส่งให้กูมึงมีคลิปมึงต้องส่งให้กู มันก็มาส่งมั่งเทีย แล้วมันบอกว่าวันที่เท่าไหร่น่ะจะเปิดคลิปพุ่มไม้เอาสันปะ จะเปิดคลิปพุ่มไม้ มันก็อุ้ยเปิดไม่ได้แบบ คุยกับทางทนายแล้วมันมีผลทางกฎหมายเอาอีควายมันก็มีผลทางกฎหมายมึงก็รู้นี่ มึงกับหูตัวมันมีผลทางกฎหมาย บ่แม่นว่ามึงบ่หูมาแต่ต้น มันก็เลยแบบโอ๊ยวันที่เท่านั้นก็เลยไม่ได้เปิดคลิปพุ่มไม้เอาสันบ่า ฉันก็เอ้างั้นมึงส่งให้กู บ่ส่งจักเทียบ่ส่งบ่ส่ง บ่ส่งอย่างเลย แล้ว เรื่องทอง บัดนี้ ฉันก็เลยตีฉันน่ะเป็นคนตีข่าวไปว่า มันเนี่ย ท้องใช่ไหม แล้วมันรีบออกมาปฏิเสธทันทีว่าอุ้ยท้องอีหยังหัวเราะโน่นนี่นั่นคือคัก ฉันก็ เริ่มพิษ ฉันว่ามันต้องมีอะไร บัดนี้มื้อนั้น นางบอกว่าเนี่ย ตีข่าวไปเลยว่ามันท้องกำลังรอใบตรวจอยู่ บัดนี้ นางบอกว่าอุ๊ยช่วงเย็นๆเดี๋ยวได้แล้วสันว่า ฉันก็เอาถ่าแรงไปปุ๊บฉันก็ถามใช้ใบ อันตรวจครรภ์นั่นไหม ฉันอยากเห็น ฉันเลยว่าสิ นางก็บ่ส่งให้ฉันจักเทีย นางไม่ส่งให้ฉัน แต่นางนี่แบบ พูดตลอดว่าอีเนี่ยท้องอีเนี่ยท้องอีเนี่ยท้อง ฉันเลยว่าอ้าว ฉันก็ติ๊กไปแล้วไงแม่ฉันก็ติ๊กแล้วว่าอ้าวอีนี่ไม่ชอบมาพากล ใช่ค่ะอีมาลีมันออกมาสวนผอ.ทุกคำเลยใช่ สมัยไอตอนอีสายลุงอยู่เห็นไหมมันออกมาสวนปุ๊บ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 ฉันก็จับสังเกต ฉันจับสังเกตอยู่ ช่วงนี้มาลีเงียบแต่ให้พี่สาวจัดการเองใช่ไหมผอ.มันก็สั่งหมดทุกคนแหละทำโน่นทำนี่น่ะ ว่าอยู่ผอ.ข่อยบ่ไว้ใจตั้งแต่บอกว่าตาจ้อยใครอย่าแตะ คิดอยู่เหมือนกันค่ะผอ.เพราะบางทีเขาพูดเกินไปใช่มันพูดเห็นไหมโอเวอร์ เรื่องจริงต้องรอไปเที่ยวฮ่องกง ข่อยย้านเจ้าบ่เชื่อเนาะ โอ้ย พ่อเขาบ่ได้ซัวปานนั้นดอก บัดนี้ ฉันก็เลยว่า เอ้ย ตังหงิดแล้ว ฉันตังหงิดแล้ว แต่ฉันแบบ ถ้าไม่ตามเกมมัน มันก็ไม่รู้เรื่องอะไร แล้วทีเนี้ยมันก็มาปั่นเราช่วงที่ว่าจะมี ช่วงที่ว่าจะไปบ้านยโสใช่ไหม ที่ว่าแบบ จะมีนักข่าวไปช่อง 8 อะไรเงี้ย จะมีโน่นนี่นั่น นักคงนักข่าวไปประจำ พอจักหน่อย คุยกับฉัน โทรคุยไลน์ใช่ไหม เนี่ยนักข่าวคือไม่ได้ไปแล้วนะ เพราะว่าทางผู้ใหญ่เขาขอมา ฉันว่า ผู้ใหญ่ผู้ใดล่ะ ฉันเลยถามว่าผู้ใหญ่น่ะผู้ใด ไปแอบอ้างคนในวงการพุ้นเด้อ ไปแอบอ้างคนในวงการนะ พอไม่อยากลงดีเทลว่าใคร แต่ไปแอบอ้างคนในวงการ ฉันก็ว่า เขาจะลงมาเล่นเหรอ แต่ฉันก็แบบ ฉันก็เบาๆ ฉันก็ฟังซื่อๆ รอลุ้นวันที่ 14 วันที่ 14 ไม่ค่อยมีอะไรหรอก เรื่องเล่นของมันก็เว้าไปว่าอีมาลี่เล่นของตาจ้อย เรื่องเล่นของน่ะ เอาจริง เรื่องเล่นของนี่ 50-50 นะ 50-50 อยู่ ว่ามันอีหยังจังใด เพราะว่าอีอาน่ะ มันก็เป็นแก๊งเมียน้อยไง เออ แก๊งเมียน้อยส่วนมาก อีพวกห่านี่ชอบเล่นของด้วย มันก็มีแบบ มันก็มีเปอร์เซ็นต์ แต่เราก็ไม่รู้หรอก เออ บ่ฮู้ดอก แล้วเรื่องไปอิหยังฝังบาดตรงบาดแตกอิหยังน่ะ โอ๊ย เอาดีฉันก็บ่เชื่อดอก ฉันบ่เชื่อเลย แต่ฉันก็ปล่อยให้มันเว้าไปเบิ่ง ให้มันเว้าไปเบิ่ง มันสิมาแนวใดอีกใช่ไหม บัดนี้ พี่สนิท พี่คนสนิทคือว่าแฉกัน คือจูบปากกันอีกแล้ว โอ้ย กะซุมนี่มันสิมีอีหยัง มันก็มีเท่านั้นแหละ ผลประโยชน์ค่ะ ผลประโยชน์